สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศงานบุญกฐินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ้านศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะพี่น้อง แขกต่างบ้านต่างเมืองต่าง จังหวัดก็มาหลายเนาะพี่น้อง เฮ็ดบุญหา พ่อใหญ่ ของเฮา ยายก็มาพี่น้องก็มาหลายเนาะพี่น้อง อันนี้สิลงช่อง นี่เด้อพี่น้องเอ้ย มา เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นล็อกคอ เพิ่นล็อกคอไว้ นี่บรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศเลี้ยงแขกบุญกฐินเนาะพี่น้องบ้านเฮา บรรยากาศบุญกฐินบ้านเฮาพี่น้อง นี่ผู้คนยังมาบ่ทันหมดเด้อพี่น้องมาบางส่วน นี่คืองานบุญบ้านเฮาพี่น้อง
ส่วนมากเอารับร่วงบ่เอา รับร่วงของแท้ เขารับร่วง เขารับร่วง อันนี้แตกคอ แตกไปเรื่อยๆ รับร่วงเดี๋ยวเขาไป ก็แค่เราพวกเขา
ง่อยๆ เท่เลย
ได้เลย
เห็นนายกอันบ้านน้ำบ้านปากย่างอยู่บ้าน
เออ
กว้างกว้างเนี่ย
มากินข้าวงานบุญ
เบลมาหอดไปนี่หลาน
นี่บรรยากาศหลังครัว บรรยากาศหลังครัวครับ บรรยากาศหลังครัว บรรยากาศหลังครัวครับ ห้องครัว หลังครัว บรรยากาศหลังครัว เออ เออ นี่บรรยากาศหลังครัวเนาะ
จานเดียว จานเดียว
เออ กำลังห่อพอดี <laughs> อันนี้ช่องยูทูบเด้อ ช่องยูทูบ บ่ได้ลงติ๊กต็อกดอก ตัวนี้ลงช่องยูทูบ ฮะ
เป็นเวลางาน
อันนี้มันช่องยูทูบ บ่นั่นดอก บ่ได้ลงอันเพจดอก
อีตอมมันเห็นมันก็เลยว่ามา ให้มันกินกับมันเลี้ยงมันอึดอัดกลัวว่า
บรรยากาศหลังครัว เบื้องหลังของความอร่อย ว่างานบุญบ้านเราเด้อ พี่น้องเอ้ย ที่นี่บ้านศรีสมเด็จ ตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แต่คนชนะงานมาแก่
เป็นธรรมดาละงาน
ขอเสียเขาแบบ บอกนั่นแหละ
แล้วดูสองสาวด้วยสองสาว เออกินข้าวกับลาบงัวมางานกันเลย ลาบงัว
เขาไปแล้วสมมติว่าเขาตีละให้
นะครับบรรยากาศคนมาซอยงานซอยการเนาะพี่น้องเนาะ
ดีสบาย
จังซี่ล่ะสามทุกดิบ คนเฮามาพ้อกันกันมาพ้อกันยามบุญยามงานเนาะพี่น้อง มาพ้อกันก็ได้มาพ้อกันยามบุญยามงานแล้วก็จะมาพ้อกัน ต่างคนก็ยาก งานยากการเนาะพี่น้องคันบ่ยามบุญยามงานก็บ่ได้พ้อกัน เนาะพี่น้อง
เก็บว่ะเจ้าเรื่อง จอยลงไป
<laughs> เออหวัดดีหวัดดี ไหน สาวน้อย สาวน้อย มองกล้องหน่อยลูก สาวน้อยมองกล้องหน่อย
น้องน้อยมองกล้องหน่อยค่ะ
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย สวัสดีค่ะด้วย เออ เก่งมาก ยิ้ม โอ้ สวย น่ารัก สวย น่ารัก โอเค
ก็สวยแต่ว่า จ้า หมอนมันข่อยกันไว้หนึ่ง แม่สายเจ้าของโรงพยาบาล
<laughs> แฝดคนละฝา
เอาใส่เอาล่ะ โอ้ย บ่มีโซ่ บ่เห็นโซ่ เดี๋ยวบ่กิน เดี๋ยวบ่มีอะไรจะ
เออ ขอบคุณหลายๆ
คือหยังกัน คำมอน คำมอนติ คิดคืออัน
ล่มบ่ค่อยติง ด้านหลัง เอ้ย ไม่คือกัน ขี้อย่างเดียว